ภาพลิโอเนลเมสซี่ชูถ้วยฟุตบอลโลกเปรียบเสมือนจุดสิ้นสุดการเดินทางและมันเติมเต็มช่องว่างความรู้สึกให้แฟนบอลคนหนึ่งได้ perfect สมบูรณ์แบบที่สุดครับเอาล่ะตั้งแต่เริ่มดูบอลมาต้องยอมรับว่าผมเติบโตมากับเมสซี่เมื่อไหร่ที่เอ่ยชื่อชายคนนี้เรามักมีภาพจำเดียวกันภาพจำที่ว่าคือสิ่งอัศจรรย์ที่เขาร่ายมนต์เกือบทุกเกมการแข่งขันจนเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่ปฏิทินลูกหนังวนลูปบรรจบครบ4ปีเป็นอันรู้กันว่าเรากำลังเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เวิลด์คัพตรงนี้เรามีข้อแตกต่างโอเคเมสซี่ยังคงอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือทุก4ปีเราจะได้เห็นพัฒนาการและจังหวะชีวิตคิงเลโอควบคู่ไปด้วยนึกภาพตามผมนะฟุตบอลโลก2ครั้งแรกเมสซี่เริ่มต้นในฐานะดาวรุ่งวัยกระต่อยุคสมัยเปลี่ยนผ่านเขาผลัดใบเข้าสู่ช่วงพีคแต่ก็ต้องอกหักนัดชิงในปีนั้นต่อมาเวิลด์คัพครั้งที่4เมสซี่โตพอจะสวมปลอกแขนเดินนำเพื่อนร่วมทีมลงสนามกระทั่งท้ายที่สุดถึงจุดหนึ่งในวัย35กะรัตตำนานฟ้าขาวย่างก้าวสู่บั้นปลายอาชีพเลโอประกาศก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ว่านี่จะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขา จากเวิลด์คัพของกัปตันอาเจนตัดภาพมาอีกโลกคู่ขนานปี 2006 บอลโลกครั้งแรกของเมสซี่ผมอายุ 12 ครับวันนั้นยังเป็นเพียงเด็กป .6 ที่เพิ่งหัดดูบอล4 ปีให้หลังเข้าสู่วัยรุ่นม.ปลาย4 ปีต่อมาก็ขึ้นมหาลัยเวิลด์คัพ 2018 นี่เริ่มต้นชีวิตทำงานละ รู้ตัวอีกทีบอลโลกครั้งล่าสุดมีเพจเล็กๆอย่าง The Moment และผมแต่งงานกลายเป็นพ่อลูกหนึ่งสิ่งนี้มันย้ำเตือนว่าเวลา 16 ปีเต็มเราเติบโตมากับลิโอเนลเมสซี่จริงๆนะหลายคนอาจแซวว่านี่มันคลิปดักแก่ชัดๆแต่ผมไม่ได้มองมุมนั้นซะหน่อยกลับกันดีใจด้วยซ้ำที่เกิดทันและมีโอกาสได้อยู่ดูฟุตบอลโลกครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายของเมสซี่ แล้วคุณล่ะเคยคิดเล่นๆไหมว่า 16 ปีมานี้ 16 ปีที่ได้ดูชายคนเดิมลงเล่นบอลโลก 5 สมัยชีวิตพบผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง เอาล่ะจากความเป็นไปของเมสซี่และแฟนบอลธรรมดาคนหนึ่งตัดสลับมายังนัดชิงบอลโลกระหว่างอาร์เจนตินาโคจรปะทะฝรั่งเศสเมสซี่ทิ้งท้ายประโยคสั้นๆแต่ชวนใจหายว่าเกมนี้จะเป็นฟุตบอลโลกนัดสุดท้ายของผมแล้วนี่คือ The Last Dance นี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายของชีวิตและแล้วในที่สุดเมสซี่ก็ทำได้สักทีครับเขาคว้า trophy ฟุตบอลโลกเลโอพิชิตความสำเร็จครบทุกถ้วยเท่าที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะตามล่าได้ละ ความยิ่งใหญ่ราวกับมีใครเขียนบทไว้คือแชมป์ที่รอคอยเกิดขึ้นในเกมที่คู่ควรช่วงชีวิต 28 ปีของผมแมตช์เมื่อคืนกลายเป็นนัดชิงบอลโลกบ้าคลั่งสมศักดิ์ศรีที่สุดนี่จะเป็นศึกลูกหนังที่หวนคิดถึงเมื่อไหร่คนฟุตบอลจะย้อนกลับมาดูไฮไลท์ไม่มีวันเบื่อบันทึกไว้เลยว่านาที 80 กับช่องว่าง 2 ประตูไม่อาจลงเอยด้วยแชมป์ในเวลาปกติต่อเวลาขึ้นนำ 3-2 ก็แล้วแต่ชีวิตไม่ง่ายขนาดนั้นโดยเฉพาะเมื่อฝั่งตรงข้ามมีเด็กที่ชื่อเอ็มบัปเป้ลากยาวถึงจุดโทษที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทว่าสุดท้ายดาวดวงที่ 3 ถูกปักลงบนอกเสื้อทับฟ้าขาว ทั้งหมดคือความสวยงามของฟุตบอลครับฝั่งหนึ่งเสียใจผิดหวังอีกฝั่งฉลองกันสุดเหวี่ยงแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือพูดได้เต็มภาคภูมิว่าถ้าไม่มีฝรั่งเศสแชมป์โลกของอาร์เจนอาจไม่น่าจดจำเท่าเกมเมื่อคืน ที่สุดแล้วเรื่องราวของลิโอเนล เมสซี่ให้อารมณ์เหมือนหนังสือดีๆสักเล่ม ถูกปิดลงด้วยฉากจบคล้ายเทพนิยายสุดคลาสสิก เหมือนกับเราได้ดูซีรีส์สักเรื่องมา 16 ปีเต็มตั้งแต่จุดเริ่มต้น ผ่านช่วงเวลาดีร้าย กระทั่งโมเมนต์สุดท้ายจบลงด้วยถ้วยแชมป์ที่เฝ้ารอมาทั้งชีวิต เหมือนกับจุดสิ้นสุดการเดินทางบนถนนที่ทอดยาว แต่ระหว่างนั้นเต็มไปด้วย story ทรงคุณค่าเปี่ยมความหมาย อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นแหละครับ ภาพลิโอเนล เมสซี่ชูถ้วยฟุตบอลโลกขึ้นฟ้า เติมเต็มความรู้สึกแฟนบอลคนหนึ่งได้สัมผัสกับตอนจบสุด perfect ของนักเตะที่เขาติดตามมาเกินทศวรรษ อย่างน้อยก็จากเด็กป .6 สู่พ่อลูกหนึ่ง หากวันหนึ่งลูกถามว่าเมสซี่เป็นใคร ไว้ผมจะเล่าเรื่องของคุณให้ลูกชายฟังนะ โชคดีและเป็นเกียรติที่โตมากับคุณแบบเมสซี่ ต่อจากนี้เรื่องราวของคุณจะกลายเป็นตำนาน และมันจะถูกส่งต่อเล่าขานไม่รู้จบ